สวัสดี <coughs> ท่าน ผู้มีเกียรติที่เคารพ ทุกท่านนะครับสวัสดี FC ที่อยู่ต่างแดนทั่วทุกมุมโลกด้วยนะครับ ผมอาจารย์ไก่นาลันทาอดีตกรรมการสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ พบกันวันที่ 3 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 ตรงกับวันอาทิตย์ขึ้น 3 ค่ำเดือน 12 ปีมะโรงนะครับวันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์ดวงชะตาของ ทนายชื่อดังษิทราเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มนะครับที่กำลังเป็นกระแสสังคมในช่วงปัจจุบัน จัดให้ตามคำแนะนำของ FC ผู้น่ารักเช่นเคยนะครับก่อนอื่นเรามาดู ไทม์ไลน์กันสักนิดหนึ่งนะครับตกเป็นประเด็นร้อนเมื่อทนายตั้มนะครับษิทราเบี้ยบังเกิดกรณีถูกกล่าวหาฉ้อโกงมาดามอ้อยเป็นจำนวนเงิน71ล้านบาทนะครับ ยังไม่นับรวมกับสารพัด โจทก์เก่านะครับที่แตะมือกันออกมาแฉทนายตั้มกันแบบ รัวๆเลยนะครับจุดเริ่มต้นอาชีพทนายของ ทนายตั้มนั้นอยู่ที่ 2547 นะครับเริ่มจากการให้คำปรึกษาด้านกฎหมายฟรีกับชาวบ้านเกี่ยวกับประสบการณ์ <coughs> เก็บเกี่ยวประสบการณ์มาอย่างต่อเนื่องนะครับ มีการรวมทีมกับเหล่าทนายความนะครับทำงานช่วยเหลือสังคมภายใต้ทีมงานทนายประชาชนนะครับทนายตั้มและทีมงานได้ก่อตั้งมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนเพื่อเยาวชนและสังคมเมื่อ 2559 นะครับมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เยาวชนได้รู้กฎหมายปลูกฝังความซื่อสัตย์สุจริต <coughs> โดยร่วมกับภาครัฐนะครับทนายตั้มผ่านคดีสำคัญนะครับทำให้มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จัก ของสังคมอาทิ 2556 นะครับคดีน้องพัดสาวท้อง ถูกรถ10ล้อชนแล้วหนีบาดเจ็บสาหัสนะครับสูญเสียแขนและขาด้วยนะครับปี 2557 นะครับคดีน้องจีโน่ถูกวัยรุ่นราดน้ำมันจุดไฟเผาเสียชีวิตทั้งเป็นเลยนะครับศาลตัดสินประหารชีวิตผู้ก่อเหตุ คดีป 2560 นะครับคดีหวย 30 ล้านถือว่าเป็นคดีแจ้งเกิดอย่างเป็นทางการของทนายตั้มนะครับด้วยการว่าความให้กับหมวดจรูญ คดีปี 2564 นะครับคดีน้องชมพู่นะครับบ้านกกอกลุงพลป้าแตนคดีดังที่เริ่มจากการหายตัวไปของ <coughs> น้องชมพู่เด็กหญิงวัย 3 ขวบภายหลังทนายตั้มก็มีการถอนตัวจากทำคดีและเรื่องราวดราม่าที่ตามมานะครับ 2565 คดีแตงโมนิดา เป็นคดีดังอีกคดีหนึ่งนะครับซึ่งปรากฏเป็นข่าวในช่วง 2 เดือนเต็มๆเลยนะครับโดยทนายตั้มนั้นมีบทบาทมากเกินไปนะครับทำให้คุณแม่ของคุณแตงโมไม่พอใจสั่งห้ามยุ่งในคดีเพราะคุณแม่ ไม่ได้จ้างและมีทนายความแล้วนะครับ 2567 นะครับคดีบิ๊กวงการศรีกากีนะครับโยงสวยโดยทนายตั้มสั่งอ้างว่านะครับสวยมีการจัดการอย่างเป็นระบบ คดีนี้อยู่ในระหว่างการสอบสวนนะครับถือเป็นการสร้างโจทย์ที่น่ากลัวยิ่งนะครับจนล่าสุดนะครับ จากเคยเป็นผู้ถูกกล่าวหาต้องกลายเป็น จากเคยเป็นผู้กล่าวหาผู้อื่นนะครับต้องกลายเป็นผู้ถูกกล่าวหาซะเองนะครับโดยมีข้อกล่าวหาว่าฉ้อโกงโดยมาดามอ้อยเป็นจำนวนเงิน71ล้านบาท <coughs> ที่มิใช่ ให้โดยสิเนหานะครับเดี๋ยวเรามาดูจากดวงชะตาของทนายตั้มกัน ษิทราเบี้ยบังเกิดนะครับเกิดวันที่13สิงหาคม2524ตรงกับวันพฤหัสบดีขึ้น13ค่ำเดือน9ปีละกา อายุปัจจุบันคือ43ปี3เดือนกับ20วันนะครับย่าง44 เดี๋ยวเรามาโฟกัส เรื่องราวที่เกิดขึ้นในช่วงปัจจุบันกันเลยแล้วกันนะครับ <coughs> ขออภัย <coughs> ในช่วงอายุ 43 ย่าง 14 คือราวสิงหา 2567 ถึงสิงหา 2568 บริวารในทางทักษะกระทบกระดุมพระกระทบมรณะจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองรวมถึงการดำเนินชีวิตนะครับ อุตสาหะไปกระทบราหูกระทบสิทธิโชคในอังควิชาจะมีปัญหาเกี่ยวกับคนที่เคยอุปถัมภ์ค้ำจุนและจะเกี่ยวข้องกับคดีความนะครับกาลกินีไปกระทบมาตาและมหาโจรในอังควิชาจะมีปัญหาเกี่ยวกับผู้หญิงสูงอายุ ในเรื่องที่เป็นความจริงและไม่เป็นความจริงรวมกันนะครับจุดเด่นในช่วงอายุจรนี้ก็คือด้วยกรรมะนั้นเป็นสีในทางทักษะกระทบมหาอุปถัมภ์นะครับ จะมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือครับให้ผ่านวิกฤตนี้ไปได้นะครับที่จะเป็นประเด็นหนักก็คือในช่วงเดือนจรนะครับคือช่วงพฤศจิกา 2567 นี้นะครับ ช่วงนี้ต้องถือว่าเข้าเขตอันตรายนะครับด้วยมีความเสียหายในดวงชะตาหลายจุดนะครับจุดที่1นะครับบริวารไปกระทบกรรมะมีกรรมเก่าบางอย่างส่งผลนะครับในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานจุดที่2อายุในทางทักษะกระทบราหูและกระทบหินะจะมีปัญหาในเรื่องของคดีความถือว่าสาหัสสากรรจ์และค่อนข้างรุนแรงเลยนะครับ <coughs> จุดที่3นะครับ จุดนี้ถือว่าสำคัญยิ่งนะครับด้วยอริไปกระทบพยะไปกระทบหมาบาทในอังควิชาและเป็นกาลกินีในช่วงเดือนจรด้วยนะครับมีโอกาสถึงขั้นติดคุกติดตารางกันเลยทีเดียวนะครับมาถึงตรงนี้ต้องขอบอกท่านผู้ชมว่าช่วงที่ทนายตั้มอายุ 43 ย่าง 44 คือราวๆสิงหา 2567 ถึงสิงหาคม 2568 ช่วงนี้ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาหนักหน่วงในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานและรวมทั้งคดีความนะครับ <coughs> ขออภัยอะ <coughs> แต่ถ้าว่าดวงชะตานั้นยังถือว่ามีความแข็งแกร่งอยู่นะครับด้วยมีผู้หลักผู้ใหญ่บางคนจะให้ความช่วยเหลือในเรื่องราวที่เกิดขึ้นถือว่าประนีประนอมความกันได้นะครับประเด็นอยู่ที่ในช่วงเดือนพฤศจิกายน 2567 เป็นช่วงเดือนจรที่ถือว่าเข้าเขตอันตรายนะครับด้วยในดวงชะตานั้นมีโอกาสถึงขั้นติดคุกติดตารางกันเลยทีเดียวหากสามารถผ่านเดือนพฤศจิกายน 2567 นี้ไปได้ เรื่องราวที่เกิดขึ้นในเรื่องของคดีความน่าจะมีการตกลงยอมความกันได้ท้ายสุดนี้ก็ต้องขอบอกท่านผู้ชมว่าในหลักของพระพุทธศาสนานะครับพุทธองค์สอนไว้ว่ากัมมุนาวัตตีโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ผมอาจารย์ไก่นันทานครับยินดีให้คำปรึกษากับทุกท่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวการงานการเงินความรักธุรกิจการลงทุนบุตรหลานการสอบไล่การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการโยกย้ายสุขภาพโรคภัยหรือทุกราวที่เป็นปัญหาของท่านด้วยประสบการณ์ที่อยู่ในวงการโหรมามากกว่า 20 ปีนะครับเรียนรู้มาเกือบทุกศาสตร์แล้วก็ตรวจดวงชะตาของบุคคลในทุกวันก็จะทำให้มีความผิดพลาดได้น้อยข้อมูลที่ผมใช้ในการตรวจดวงชะตาจะใช้อยู่ 5 อย่างนะครับ 1 คือวันเดือนปีเกิดเวลาเกิด 2 ถ่ายลายฝ่ามือทั้ง2ข้าง 3 ก็คือลายเซ็นนะครับถ้าไม่มีลายเซ็นเขียนชื่อนามสกุลด้วยลายมือนะครับเพื่อดูธาตุของลายมือ 4 คือรูปใบหน้าเพื่อดูโหงวเฮ้งและ 5 คือเบอร์โทรศัพท์ที่ท่านใช้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชม ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญนะครับเงินทองอย่าได้ขาดมือกดไลค์ก็ขอให้ได้เงินแสนกดติดตามก็ขอให้ได้เงินล้านกดกระดิ่งก็ขอมีแฟนน่ารักและอยู่ในโอวาทขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับถ้าอยากวิเคราะห์ดวงชะตาของท่านใดก็ฝากไว้ที่ใต้คลิปติดต่อกันที่ 081-1599996 นะครับเบอร์นี้เป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line เวลาก็ประมาณสัก 9 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาของทุกวันค่าบูชาครูก็ 500 บาทต่อ 1 ดวงชะตาจดไม่ทันดูคำอธิบายใต้คลิปนะครับหากท่านผู้ชมสนใจดาราท่านใดที่ท่านชื่นชอบให้พิมพ์คำว่าวิเคราะห์ดวงแล้วก็ตามด้วยดาราที่ท่านชื่นชอบนะครับหรือพิมพ์คำว่าห้องโหรนาลันทาซึ่งผมทำเป็นรายการไว้มากเกือบ 400 คู่นะครับเลือกคู่ที่ท่านชอบตามอัธยาศัยขอบคุณอีกครั้งสำหรับการรับชมในวันที่ท่านมีปัญหาหรือตัดสินใจอะไรบางอย่างไม่ได้โทรมาคุยกันพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ